ดอกก้านดอกขึ้นดอกนั่นดอกนี้ลงมา มาไวโพดบ่ได้หยัง ไปก็ มาแจ้ง มองไปใจพร้อมอ่ามาจับมองมา
สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เริ่มศักราชใหม่แล้ว วันนี้ปีใหม่ มีคนงานมาทำงาน สามคนนะครับ ทาสีอยู่ข้างบน ทาสีภายในครับ ทาฝ้า ทาผนังนะครับ เก็บรายละเอียด อาคารสำนักงาน นะครับ ตัวนี้คืออาคารสำนักงาน ก็เริ่มงานสีไปแล้วนะครับ ใกล้จะใกล้ความจริงแล้วล่ะนะครับ มุมด้านหน้าติดตั้งคอมโพสิตแล้วนะครับ ส่วนด้านหลัง อาคารชุดพักอาศัยนะครับ ก็ อยู่ในงานก่อนะครับ งานก่องานฉาบ การเก็บรายละเอียดไฟฟ้านะครับ ประปา นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะตามอาคารสำนักงานไป โอเคครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวัง สวัสดีในวันปีใหม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและอวยพรทุกท่านจงโชคดีมีชัยทุกคนนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ ทาสีภายในนะครับ ชั้นสองอาคารสำนักงาน ฝ้า ผนัง ตอนนี้ยืนอยู่ในห้องประชุมใหญ่ อาคารสำนักงานนะครับ มาดูงานฝ้ากัน ฝ้าเป็นฝ้าสองสเต็ปนะครับ หักมุมเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวจะติดหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ถ้าตามแบบก็จะเป็น สองสเต็ปเหมือนกันแต่ว่าหักลงมาตรงๆนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขให้มัน ดูดีขึ้นนะครับ ห้องประชุม ชั้นสาม อาคารสำนักงาน มาดูรายละเอียดวิธีการปูกระเบื้องนะครับ การเซตค่าเซตแนว ของกระเบื้องวิธีจะปูยังไง ผมเริ่มจาก ห้องประชุมนะครับ ให้มันตรงตรงนี้ก่อน ตรง center วางแนว center ก่อน ให้ตัวกระเบื้องกลางกระเบื้องตรงตรงนี้เลยนะครับ แล้วค่อยเบี่ยงมาด้านนี้ ดูนะครับ กระเบื้องก็จะตรงแผ่นเต็มนะ จะอยู่ตรงกลางพอดี นะครับ กลางลายพอดี เราจะต้องไล่ลายของกระเบื้องนะครับ ตัวเนี้ยเส้นขาวๆเนี่ย ไล่ลงไปถึงข้างล่างเลย มันจะเชื่อมต่อตรงบันไดนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ เห็นไหมนะครับ ลายกระเบื้องตัวนี้นะครับ มันจะต่อกันไป เรื่อยๆนะครับ ลายตัวนี้จะถูกวิ่งลงไปข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงห้องน้ำนะครับ ลายพวกนี้จะถูกเซตให้ตรงกันทั้งหมด รวมถึงห้องน้ำด้วย ลายวิ่งมานี่ปึ๊บนะครับ เห็นไหม นะครับ มันจะเข้ากันกับลายตัวนี้ ลายห้องน้ำไปไหนต่อ ห้องน้ำก็ต้องเข้าถึงผนัง นะครับ เดี๋ยวมาดูผนัง ว่าลายจะตรงครับ เห็นไหม ลายวิ่งมานี่แหละ วิ่งมาปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ เข้ากับผนังทั้งหมด ลายในห้องน้ำก็จะต้องเข้ากันทั้งหมด ไม่ว่าแนวตั้งแนวดิ่งแนวราบนะครับ เห็นไหม ตรงกันนะครับ ทางนี้ก็ตรงกัน นี่คือการปูกระเบื้องที่ถูกต้อง ลายกระเบื้องต้องตรงกันทั้งหมด ลายในที่นี้คือเส้นแนวนะครับ ตรงกัน โอเคครับ ชั้นสามนะครับ ห้องผอ.นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ห้องน้ำผอ.กันว่าลายกระเบื้องมันจะเข้าไปถึงนั่นไหม นะครับ ไปไปดูกัน นะครับ ดูลายกระเบื้องนะ นะครับ เห็นไหมครับ ลายมานี่ปุ๊บ เห็นไหม ต้องเข้าไปตรงกันทั้งหมดเลยนะครับ ขึ้นไป ขึ้นผนังมานะครับ ซ้าย ซ้ายขวา ต้องตรงกัน นะครับ ลายปึ๊บปึ๊บขึ้นมา ข้างบนนะครับ ลายกระเบื้อง ดังนั้นนะครับ กระเบื้องเนี่ยต้องไล่ลายกันให้ดีๆ วิ่งมายาวทั้งหมดนะครับ ให้ตรงกัน ตั้งแต่ชั้นสาม สอง หนึ่ง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ผังบริเวณครับรั้วนี่เป็นรั้วด้านหน้า ป้ายสำนักงานที่เห็นด้าน ซ้ายมือนี่คือป้อมยามนะครับ รั้วดำเนินการไปได้เยอะแล้วนะครับฉาบ ด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดอำเภอ จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ก็ทำไปได้เยอะแล้วรวมถึงรวมถึงด้านหลังได้นะครับ ก็เหลือแค่ในส่วนที่ด้านหลังที่ยังไม่เสร็จนะครับ